ผู้ประกอบการทุกคนคะ ตัวช่วยธุรกิจดีๆ ทั้งแหล่งเงินทุนสีเขียว การฝึกอบรมบุคลากร และแผนการตลาดสุดปัง
Okay.
สิทธิพิเศษดีๆ เหล่านี้เป็นของทุกคนนะคะ รายการ Green Together และสสว เพื่อนสนิท SME ขนสิทธิพิเศษมาแบบจัดเต็มมอบให้กับธุรกิจสีเขียวภายใต้โครงการ SME Privilege ค่ะ โครงการนี้มีเป้าหมายเพิ่มขีดความสามารถให้กับ SME ในการปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำด้วยค่ะ หลักๆ เลยก็จะครอบคลุม 3 มิติค่ะ คือ 1. ส่วนลดสินค้าและบริการ 2. ขยายช่องทางการตลาด และ 3. เชื่อมโยงแหล่งเงินทุน หนึ่งในจุดเด่นของโครงการนี้เลยก็คือ การมีเครือข่ายที่เข้มแข็งค่ะ เพราะว่าสสว เขาจับมือกันกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และบริษัท WeGreen KU จำกัด ซึ่งล้วนเป็นหน่วยงานที่มีความรู้แน่น มีเครื่องมือหลากหลาย สามารถช่วยให้ SME จัดการก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังไม่นับรวมหน่วยงานพันธมิตรทางภาครัฐและเอกชน ที่สสวทำความร่วมมืออีกกว่า 50 หน่วยงานนะคะ เครือข่ายที่กำลังเติบโต จะคอยมอบสิทธิพิเศษเพิ่มเติมให้กับผู้ประกอบการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะสำหรับ SME ท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ SME Privilege สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน SME Connect ของสสว โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มาเป็นเพื่อนสนิทกับสสว เอาไว้ รับรองว่ามีสิทธิพิเศษเพิ่มเติม ที่จะพัฒนาธุรกิจสีเขียว ให้เติบโตอย่างแข็งแรงได้ค่ะ สนับสนุนโดย สสว สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม